อ่ะมีมากิจกรรม แบกหยังล่ะ สั่ง เออ พอใหญ่ซะช่วงนี้ เออ เอาด้านหน้าเอาเอาเอาลงดินเบิ่งกันน่ะจำลอง เอ้ยคาด คันคาดบาดนี่นี่ เออ เอ้ยคาดไม้ อุ้ยไม้พยุงค่ะทุกคนนี่ ข้างบนบางมือจับจังไม้กันเก่า ค่ะเดี๋ยวพาอัน ทุกคนมาเบิ่งกิจกรรม อุปกรณ์ อุปกรณ์เฮ็ดนาแต่สมัยโบราณสมัยแต่ก่อนๆสมัยปู่ย่าตายาย อ่ะได้คาดมาค่ะทุกคนอ่ะแต่ว่าเออสร้างว่าคาดไม้พยุงบัดที่นี่อุปกรณ์ก็บ่ครบ แต่ก็มีมีชิ้นส่วนก็คือมี มีตัวคาดทั้งเบิด อ่าตัวที่บ่ครบก็คือคือแขวฟันอืมฟันคาดคาดสมัยก่อนเพิ่นก็ใช้กับควายเนาะใช้กับควายบ้านเฮานี่ล่ะ อ่าเอาเอาควายเป็นกำลังแล้วก็คาดนี่ก็เป็นตัวคาดนาหลังจากไถไถนาก่อน ค่ะทุกคนไถนาก่อนไถแล้วก็ใช้คาดนี่ล่ะให้นาเฮาอั่น ละเมียดละไม คาดเอาหญ้าออกจั่งซี้นะคาดให้อ่าหลังจาก ไถนาแล้วก็จะหว่านข้าวแล้วก็คาดอ่านี่เดี๋ยวเราไปเบิ่งอุปกรณ์ที่ช่างกำลังเฮ็ดเพิ่มเติม อ่ามันก็จะมีอั่นฟันมันเดะฟันนี่โอ้ฟันฟันก็มีอั่นเท่อกันแหน่บ่เท่อกันแหน่นี่คือไม้พยุงค่ะทุกคนคาดเป็นคาด อ่าเป็นฟันเป็นแข้ว แข้วคาดนั่นล่ะฟันคาดนั่นล่ะหลายช่องคือกันเดะหลายแข้วคือหลายอันคือกันหนึ่งสองสามได้มาห้าขาดแปดทั้งเบิด ทั้งเบิดสิบเท่าใดเหรอสิบสาม
สามพัน
อ่าทั้งเบิดสิบสามช่องนี่นี่ตามช่องรูๆนี่ค่ะทุกคน อ่ะคาดเพิ่นก็จะนี่ล่ะมันจะเขียวคาดเขียวคาดนี่ก็โอ้โห
เป็น
ไม้พยุงคือกันเด้ค่ะ
พยุงเท่านั้น
อ่าไม้พยุงนี่มันจะมีความแบบว่าคุณสมบัติ อ่อนนุ่มในตัวแข็งมีความแข็งแต่ว่าเป็นเป็นหยังที่แบบผิวอ่อน อ่าเป็นเป็นหยังเพิ่นคือเลือกไม้พยุงมาเฮ็ดอ่าก็เพราะว่ามีความแข็งทนทานบ่แม่นแข็งแก่นน่ะนะ บ่แตกบ่หักง่าย อ่าก็เลยใส่ไม้พยุงอ่ะได้หูได้ช่องแล้วบ่ช่าง อ่ะนี่ค่ะรูปแบบ อันด้านที่สูงขึ้นไปนี่ก็จะจะเอาไปอั่นผูกกับเชือกแล้วก็จะมีแอกใส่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 ควายนั่นน่ะค่ะทุกคนก็จะมีเชือกแล้วก็มีแอกเนาะอ่ะด้านนี้ก็จะเป็นมือกดเฮามือจับมือกด เดิน เดินไปตามอ่า อ่ะตามควายว่าจะมันค่อยเว้ายาก <laughs> เนี่ยค่ะ สร้าง ประกอบ คาด อ่ะคาดอันของชาวนาโบราณ อ่า คันคาดคันไถคันคาด แต่อันนี้เป็นคาดค่ะทุกคนพุ่นน่ะ เพิ่นใส่ฟัน ใส่ฟันคาดนา
ฟันมันหลวมสมไหม
คาดนาของชาวนาแต่พ่อแต่แม่แต่ปู่แต่ย่าตายายจะใช้คาดแบบนี้ อ่ะทุกมื้อนี้เพิ่นก็ใช้รถ อ่าต่อมารถอีแต๊กต่อมารถไถใหญ่ นี่ นี่ก็คือคาดค่ะ ดูไว้เด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นเห็นเคยเห็นบ่คะนี่คาดชาวนา สมัยโบราณ โอ้ยฟันกับมาฟันไม้พยุง พุ่นน่ะคาดก็คาดไม้พยุง อืม